ใต้น้ำมันบ่
เอาครับบานนี้ครับถือว่านไปก่อนเด้อว่านเฮียก่อนครับ นี่แหละสำหรับคลิปนี้นะ
นี่
ไป
อย่างนี้เออ
เอานะครับ
เอาไป
นี่ครับแหครับ
เอาเด้อ
เอาแล้วครับ เอาพี่น้อง เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไป
มือสังหารพี่ย่าสั่งมาจากคนเรายะโสพุ่นโดยตรงเลย <laughs> เอา
โอ้ยสิได้โดดน้ำบ่
ครับ หาปลาไปกินเด้อมันๆเด้อพ่อใหญ่เอ้ย อยู่ไกล เอา จะจบมันตีแรงเก่งดิ เอา
โอ้ใช่อยู่ต้นขานี่
เอา ไอพี่ย่าโอ้มันอยู่หุ่นไหม แล้วพ่อใหญ่เพิ่นว่ามุมหุ่นเพิ่นน่ะลงยืนได้แต่ว่ามันเลิกเด้ ยืนหิ้มได้อยู่หิ้มหมองมีหยานไหม
มันมีไม้บ่
บ่นะ เพราะว่าไม้ที่เลื่อยแซ่ไว้เอาออกหมดเหรอ
แม่นบ่
ครับ แต่ว่ากันเอาเลยไปอีกจักหน่อยห่างนั่นบ่มีกันหามันวานล่ะ โอเคอยู่
อาที่ไปข้างต้นบักข้าวแหม
ครับ แต่ก็บ่แน่ใจได้ดนหรอ หาเพิ่นเอาลงไหมนะแต่ต้องเดี๋ยวเพิ่นออกมาแล้วกันนี่จังสิฮู้ ครับ คือป่ามันฉลาดมันไปอยู่หม่องนั้นนั่นบ่เหรอ สงสัยมันไปอยู่ไอ้ ไตเหอะบ่ครับ อ๋อ มันตื่นเนาะมันตื่นเนาะ พูดน่ะ พี่นั่นล่ะมองหันล่ะมองของแท้เลยมองหัน
ย่านไม้นะย่าน
ฮะ ลงไปเซาก่อนบ่
ว้าเปล่ามันก็หนีไปแล้ว
บ่ โอ้ ของเขาวานมองหันเนาะ เงียบเลยเทียนี้เนาะนั่น เอาปลาตะกับดิเอาว่าไปยังเอาเป่าทั้งนั้นเบิ้งเบิ้งเป่าเปลี่ยนเป่าไหมครับเป่าไม้ไหมพี่น้องอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอามาลุ้นกันต่อบาทนี่ ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อยางน้ำก่อนพี่ย่า เอามันจะเป็นเทียงอ้าวพอได้อยู่เว้ย เอาแล้วเอาแล้วอ่ะนี่งานเขาแท้มึง อ่ะมันหยา ยังเบิ้ง หยานั่นแหละมันสิลงเลิกแล้วครับพักนั่นแหละ นั่นแหละพักนั่นแหละบัดนี้ สิลงเลิกแล้วบัดนี้ พักนั่นแหละ <laughs> ต้องดูวิธีดูวิธีมันดิ อ่ะ <laughs> เอา ไป เอา <laughs> ยาต้องดึงยาขึ้นก่อนพี่ย่าเออ ลูกสมุนกับเมาเหล่าว่าไว้ก้นเลยว่าใส่มา เปอะนี่ไว้นี่นี่
ไปโดดน้ำวะ
ฮะ นี่แหละ เพราะว่าตั้งนี้เดี๋ยวมันก็จะไปขึ้นทั้งจังหวัดที่แหลงทะเบิงมาเสียผม เอาครับ รอลุ้นกัน รอลุ้นกัน บ่แตกเท่าใด แต่ว่ารอลุ้นมัน รอลุ้นว่าสิมีใหม่บ่ มองเนี่ย พอไงแล้วสิฮู้นะ
ตื้นบ่ฝั่งนั้น
ตื้นกว่า
แสดงว่ามันสิไปเข้าไม้แถวนั้นเถอะ
มันยังแตกกระจายไปอยู่เหอะครับ แต่ว่าขนาดแรกเนี่ย มันสิบ่มีทางล่าง มันสิมาอยู่ลุ่มอยู่ตรงกลาง มันสิเอาง่ายกว่า ครับ
เนี่ย แต่ว่าบ่ทนบ่หยังเลย บ่ทนแหเลยวะ ไปพูดแล้ว ไปหาของใหม่วะ
ผมก็วางนั่นน่ะ
ทนเลย
ปลาใหญ่มันจะหูดีเนาะ
บ่ทน
เออ
ถ้าทนมันติดไม่แหหรอก บ่ทนเลย
เออ มันหูดีเว้ย
ไวไวไว
ครับ เอา ว่าได้ลุ้นแล้วยังไม่ลุ้นกันนั้นไหม <laughs> ต่อไป นี่ครับ เห็นโตอยู่นี่ ขึ้นแล้วครับ ทิ่มนี่ เนี่ย บ้านลงไปเนี่ย เนี่ย มาแล้วเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว เอ้า <laughs> นี่ไหม นี่ปลามันยังลอยสิทับทิม เดี๋ยว
ลอยไป เดี๋ยวสิขามนะฮะ
เดี๋ยวพี่ยืน มายืนอยู่นำผมนี่ เนี่ย เห็นโตเลยบัดนี้ เดี๋ยวเอาเหยื่ออ้อยนี่ละบัดนี้ นี่มันกินอยู่นี่ ว่าไปเลย โอเค โอเค เอา เอา ถึงอยู่แต่ว่ามันสิมีไม้บ่หิม
ฮะ
ถึงอยู่แต่ว่าสิมีไม้บ่อยู่หิมนั่นล่ะ เออ หิมทางนั้นล่ะครับ
อันนี้
ถึงอยู่บัดนี้
มันสิมีโซฟาอยู่
ครับ ถึงอยู่
โอ้ย แต่มันถึงบ่ยากเลย ไม้อยู่นี่ ไม้
เออ มีเรียนหน่อยนี่ จบข่าวแม่นบ่
เออ แม่น
<laughs> พี่ยา
แข็งกว่านี้ก็เสียคือกัน
เอา เดี๋ยวแบ่งได้มาลุ้นกันมาเนี่ย บ่ทันมันเนาะ มันหัวดีเว้ย มันเร็วเนาะ
มันแฮงยากเลย ตึ๊บเลย
โอ้ ปลาใหญ่มันสิชน โอ้ ปาดเป้าอีก ปาดเป้าอีกบาดเนี่ย เอ๊ะ มันลอยจังไดเนาะบาดเนี่ย เดี๋ยวเอาไหม แองนี่จักหน่อยมึงดู หามันถึง เนี่ย
น้ำบ่ปานใดดอก
ฮะ น้ำซ้ำนี่ละ บ่เลิก
เป็นหลุมลงไปอยู่
มันเป็นหลุมอยู่พุ้น อยู่หม่องมันลอยมัน
ยากเลย ไปก็บ่ทัน
ครับ บ่ทันจักอย่าง เดี๋ยวหาวิธีการเอาไหมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เอาพ้อกันใหม่ พ้อกันใหม่ วิธีการใหม่ครับ ปลาฉลาดแล้ว